เบิกเพื่ออะไร ถ้าเราคิดว่าจะเบิกคุณต้องรู้แล้วว่าคุณจะเบิกเพื่ออะไร แต่ถ้าเป็นอาจารย์เบิกมาเพื่อเดินนำหน้ากรรมเก่าด้วยบุญอันใหม่ ขอให้กรรมที่กำลังจะตามทันน่ะมันล่นถอย เราขอเบิกบุญตรงนั้นมาใช้ก่อน เพื่อให้เรายังมีสติมีปัญญาในการใช้ชีวิต ในการที่จะ ต่อสู้ดิ้นรนชีวิตเนี่ย ให้มันผ่านพ้นอุปสรรค แล้วให้อะไรอะไรมันเข้ามาง่ายๆ ถ้ามันเข้ามาไม่ง่ายก็แปลว่ากรรมมันคลองเราอยู่ เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่เบิกเพื่ออะไรเลย ถ้าเป็นตัวอาจารย์เองนะ เดินนำหน้ากรรมเก่าด้วยบุญอันใหม่ ให้เร็วที่สุด แล้วให้บุญนั้นน่ะ ให้อาจารย์ทำมาหากิน ให้ราบรื่นไม่ติดขัด มันบอกว่าจะให้ไปเอาเงินอาจารย์ก็เอาบุญไปเอาเงินอาจารย์มองไม่ออกอ่ะ เอาบุญไปทำให้เกิดการรักษาโรคได้ อาจารย์เชื่อว่าได้ ให้เจอหมอดีให้เจอยาดี อาจารย์ว่าใช่ ให้การผ่าตัดครั้งนี้ผ่านพ้นอาจารย์ก็ว่าใช่อยู่ แต่รวบรวมคำพูดมันเหมือนอาจารย์พูดไหม ให้บุญทั้งหมดมารวบรวมพาอาจารย์ไปขึ้นสู่ที่สูงได้เร็วที่สุด เพื่อให้เดินนำหน้ากรรมเก่าด้วยบุญอันใหม่ ทุกๆด้านอาจารย์รวบเอามาหมด อาจารย์ก็คิดได้เท่านี้นะ แต่ถ้าทุกคนอื่นคิดได้มากกว่านี้นะคะ ก็ขอให้มันเป็นดังเจตนาปรารถนา ทุกคนคิดไม่เหมือนกัน ถูกไหมคะ
วันที่ทำพิธี
วันที่ทำพิธีน่าจะเป็นหลังที่อาจารย์กลับมาจากเมืองจีนเนาะ
ลูกศิษย์สามารถเข้ามา
เข้ามาได้ ถ้าจะเข้ามาเข้ามาได้เลยค่ะ เข้ามาได้เลย ถ้าเข้ามาไม่ได้ก็ดูในไลฟ์สด ถ้าจะเข้ามามาได้เลยค่ะ เข้ามาได้เลย